เปิดตัวแล้ว Redmi K หกสิบ Ultra สเปคจัดเต็ม ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus ให้ RAM ยี่สิบสี่ กิก กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด มีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ล่าสุดทาง Xiaomi ได้เปิดตัว Redmi K หกสิบ Ultra สมาร์ทโฟนตัวท็อปของ Redmi ที่มีสเปคจัดเต็มตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ พี โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ พิกเซล มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร มีแรมให้เลือก สิบสอง กิก สิบหก กิก และ ยี่สิบสี่ กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และ หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบบริการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสี่ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แปด ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล รองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Redmi เค หกสิบ Ultra มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่น RAM สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท รุ่น RAM สิบหก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท รุ่น RAM สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท รุ่น RAM สิบหก กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท และรุ่น RAM ยี่สิบสี่ กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ